เดี๋ยวต้องการรับการรับอยู่ ไม่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยัง
กินเบียร์ก่อน
แล้ว อ่ะกิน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 
ลาลาขอหลอดสักอันหลอดหลอดหลอด
หลอดหลอดใหญ่ๆหลอดใหญ่ๆนี่บ่
หลอดยังไงไม่หลอดยังไงมั้ง ขอหลอดแล้ว
หลอดหลอด
หลอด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  เอามาเลยเอามาหลายๆเอาหลอดมาหลายๆถามกันถามกันกินเบียร์กัน
เดี๋ยวถามกันเดี๋ยวถามกัน
เย็นเอ เบียร์ฟรีเบียร์ฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน
เบียร์ฟรี เบียร์ฟรีกินได้เบิดมือ
เดี๋ยวซื้อเนี่ย
เบียร์ซื้อเบิดมือก็ไม่กิน
กิน
บ่ไหวยังสิเกิดขึ้นกับตามเบียร์
เห็นจากไหน
กินเบียร์ซะก่อน หลอดจังหน่อย
หลอดไม่หลอดไม่
เอามารวมกัน
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วหมดนะหมดแก้ว
หัวจุ่มกัน หัวมันจุ่มกัน
เราจะกินพร้อมกันเนี่ย
ไอ้น่ะอย่าปวดอะไรลกนะสูงจะเป็นปอบเลย
หนึ่งสองสามอึ๊บดูดดูดดูดเบิด เบิด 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 เบิดบอเบิดดูด ผู้ใดเงยหัวขึ้นผู้นั้นแพ้ ดูด ผู้ใดเงยหัวขึ้นผู้นั้นเสียพันหนึ่งดูด ดูด สมเป็นกรรมการได้กับเกี่ยว หนึ่งสองดูดดูดเบิดไป
ถือว่าแล้วถือว่าแล้ว
ใกล้แล้ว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  ใกล้แล้วใกล้แล้วดูดดูดดูด อึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ เบิดเบิดอีหลีซะเนาะ โอ้ สุมหัวกันกินดีดีวะคือคือแหม่ เอา บอกมา ไปกินหน่อยก็มู คืนแม่คืน คืนคืนเฮ้ย ไปไหน
หากวันนี้จะมีเรา
อารมณ์ไหนอีก
จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากวันนี้ จะมีเรา เพียง กัน เพื่อนกัน เพื่อนกันตลอดไป
หัวหน้าหัวหน้าอันพักกันลุ่มโดดว่าทันคือคือแหม
เออ เดี๋ยว
ฮะ
มูเจ้าเอามาให้เราเรื่อยๆนี่ เราก็สิกินนี่แล้วเราไม่ได้ร้องเพลง
มาพี่มาพี่มาหาพี่น้องซะมั้ง เออเออเออ
ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
บอแมนบอแมน
สุราเหล้ากินเมาแล้วกะมวน
เออ
กินบ่โหบ่หอกมันเสียแป้งผู้เบิ่นขาย คันได้ตกหมูเหล่าคันได้เข่าหมูเบีย ลูกกับผัวอยู่บ้านกินขี้สร้างแม่มัน
เปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนยี่ห้อ
เปลี่ยนยี่ห้อมาหลายยี่ห้อเลย อันนี้เนี่ย